ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อหนึ่งแถมสองเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่ากับวันละ ยี่สิบ บาทนะคะ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ ศูนย์ เก้า หก สอง สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า ห้า ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ
ผมเห็นไทม์ไลน์ของพรรคฝ่ายค้านแล้วนะ ที่เขาจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ และการดึงกระแสให้พรรคร่วมให้สสพรรคการเมืองนั้นมาลงมติที่จะไม่รับร่างของ รัฐบาลด้วยหรือเปล่า รวมถึงอาจารย์อันนี้ด้วย งบประมาณรายจ่าย
คือพี่ว่าพรรครัฐบาลเนี่ยก็เสียวไส้เหมือนกันนะ เพราะว่าจำนวนที่ต่างกันเนี่ยตอนนี้มันปริ่ม เนื่องจากว่า ทางด้านของคุณธรรมนัสที่ออกไปเนี่ยจำนวนก็ไม่น้อยแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เห็นความชัดเจนว่าเขาไม่ได้ยืนอยู่ข้างเดียวกับรัฐบาลเขาอยู่คนละข้าง
ครับ แต่เขาบอกตอนนี้ต้องข้างเดียวกันอาจจะข้างในส่วนข้างในบอกว่ารักษาเป็นมารยาททางการเมือง
อันนี้ก็แล้วแต่เราต้องมอง และในขณะเดียวกันตอบ งูเห่าเนี่ยตามติมันไม่กินกล้วยนะ
อ่าครับแต่นี้งูเห่ากินกล้วยฮะ
<laughs> แต่งูเห่าที่นี่กินกล้วยนะ
ใช่
เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าที่มีงูเห่างับกล้วย
อืม แต่ปฏิทินที่ออกมาเนี่ยอยู่ในช่วงมิถุนายน
ครับ
อาจจะเป็นกลางเดือนมิถุนายนหรือว่าต้นเดือนกรกฎาคมนี้ผมเห็นเริ่มเห็นเขาลางเงาขึ้นมาแล้ว
คือตอนนี้เนี่ยนะมันมีอยู่สองอันที่รัฐบาลต้องผ่านด่านให้ได้
ครับ
อันที่หนึ่งคืองบประมาณ
อืม
งบประมาณเนี่ยถือเป็นพรบการเงินนะถ้ารัฐบาลแพ้ตรงนี้นะไปเลยนะ
อืม
อันที่สองก็คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งในสมัยที่แล้วเนี่ยอภิปรายได้แต่โหวตไม่ได้แต่รอบนี้โหวตได้
ครับ โหวตได้
ทีนี้ถ้าเกิดงูชอบกล้วยขึ้นมาจะทำยังไง
อ่า
ดังนั้นเนี่ยสองด่านเนี่ยรัฐบาลต้องผ่านให้ได้
อ่ะแล้วทีนี้อะไรเหรอครับที่จะมาเรียกเรตติ้งให้กระแสของรัฐบาลลุงตู่เนี่ยอยู่ยาวต่อไป
ก็ต้องทำให้ประชาชนรับรู้การทำงานแล้วก็ทำให้ เหล่าบรรดาสสซึ่งจะต้องได้คะแนนจากประชาชนเนี่ยไม่ทำอะไรที่ฝืนเส้นทางของประชาชน
อืม
เพราะว่าตอนนี้นะประชาชนอาจจะพอใจคนละครึ่ง ประชาชนอาจจะพอใจบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เที่ยวด้วยกัน
ประชาชนอาจจะพอใจไปเที่ยวด้วยกันอะไรทำนองเหล่านี้
เราชนะครับ
และประชาชนอาจจะพอใจที่จะได้ไปทำงานที่ซาอุ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็มีหลายอย่างที่เป็นผลงานทีนี้ต๊อบต๊อบต้องยอมรับนะว่าที่ผ่านมาเนี่ย การทำงานของรัฐบาลทางด้านการประชาสัมพันธ์เนี่ย ไม่ดีพอ
อ่อนอ่อนเลยแหละอืม
นะคะ มีผลงานรัฐบาลตั้งเยอะแยะที่คนไม่รู้ จริงๆแล้วเนี่ยเรามีหน่วยงานที่จะทำการประชาสัมพันธ์ให้กับรัฐเนี่ย ทั้งหน่วยส่วนกลางและแต่ละหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมต่างๆแต่ถ้าเราติดตามดูแล้วเนี่ยมันอ่อนจริงๆนะ
ครับ อาจารย์สมัยนี้ยังจำเป็นที่จะต้องพึ่งแค่กรมกรมเดียวอยู่ไหม ก็คือกรมประชาสัมพันธ์น่ะ
ไม่ไม่ไม่ คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกกระทรวงทุกกรมเนี่ยนะครับมีฝ่ายประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์ อืม
เพราะฉะนั้นจะไปพึ่งอันเดียวไม่ได้หรอกแต่เพียงแต่ว่าเขาทำหรือไม่ทำหรือทำเป็นหรือทำไม่เป็น
ครับ อืม
หรือทำถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง อันหนึ่งที่บอกต๊อบเลยว่าเขาขาดอย่างมากคือเรื่องความถี่ นะ หลายครั้งที่พี่ถูกเชิญไปช่วยแล้วพี่จะบอกว่าทำอันนั้นสิทำอันนี้สิ พี่จะได้ยินคำตอบจากคนที่ทำ ทำแล้วค่ะ ทำแล้วค่ะ เขาไม่เข้าใจคำว่าความถี่พี่ต้องพูดให้เขาฟังบอกเวลาคุณจะบอกให้ลูกคุณบอกว่าขยะเต็มเอาไปทิ้งให้แม่ด้วยเนี่ยคุณพูดหนเดียวได้ผลไหม
อา ต้องพูดหลาย ๆหน <chuckles>
ต้องต้องพูดหลายๆหนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพูดหนเดียวแล้วสมมติว่าคุณพูดลงไปในสื่อนี้นะคะมีคนจำนวนมากที่ไม่ได้ดูสื่อนี้
อาอะฮะ
คุณก็ต้องไปพูดในสื่อนี้เพราะถ้าเขาไม่ได้ดูตรงนี้ก็ได้ดูตรงนี้
คือ
ถ้าเขาไม่ได้ดูสองอันนี้ก็ต้องดูอันนี้
<chuckles> ก็คือเรียกว่า เรียกว่าใช้ ถ้าจะใช้สำนวนว่าปากเปียกปากแฉะก็ต้องยอม
ถูกต้องแต่บางคนชอบพูดว่าทำแล้ว
อืม
ทำแล้วเนี่ยสมมติหนึ่งสื่อเนี่ยมีคนกี่ล้านคนเนี่ยหนึ่งสื่อมีคนได้ดูเพียงสักสองล้าน มันก็ยังไม่พอนะต๊อบมันก็ต้องไปอีกสื่อหนึ่งแล้วตอนนี้เรามีออฟไลน์เรามีออนไลน์
ครับ อืม
ออนไลน์เรามีตั้งหลายรูปแบบ อย่างพี่เนี่ย พี่อยู่ในไลน์และอยู่ใน Facebook แต่ขณะเดียวกันพี่ก็รู้ลูกศิษย์พี่อยู่ใน Twitter อยู่ในเอ่อ ไอ จี
ใช่ อยู่ใน TikTok อีก
และพี่ก็มีคนแก่นั่งฟังวิทยุ
อา
สิ่งต่างๆนานาเหล่านี้มันต้องใช้ความถี่นะ แล้วอันหนึ่งเนี่ยพี่คุยกับคนที่ เขาทำประชาสัมพันธ์เนี่ยพี่บอกเขาเลยว่า น้องรู้ไหมว่าสมัยนี้ สื่อมวลชนบางรายเขาไม่ใช้การสื่อข่าวแล้ว เขาค้นข้อความในออนไลน์เอามาเล่นออฟไลน์
อืม อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณคิดว่าเออมาซี่มาหาเรามาสัมภาษณ์เรานะเป็นผู้สื่อข่าวใช่ไหมมาหาข่าวจากเราเฮ้ยไม่ถูกแล้ว นี่ คนทำข่าวทางหลังนะคนนั่งไล่ Facebook เขานั่งไล่ Twitter นั่ง
ใช่
ไอ จี
ใช่
แล้วเขาก็มาทำข่าวแล้วถ้าคุณไม่มีเนื้อหาของคุณอยู่ในนั้นน่ะ แล้วคุณจะได้เนื้อข่าวในออนไลน์เหรอในออฟไลน์เหรอ
อาอา เนาะ อา
ศัพท์คำหนึ่งที่คนทำงานประชาสัมพันธ์ของรัฐต้องรู้จักคือคำว่า amplification
ครับ
คำว่า amplification ก็แปลว่าถูกนำไปขยาย การที่เราโพสต์อะไรไปใน Facebook ใน Twitter ใน ไอ จี แล้ววิทยุเอาไปเล่นหนังสือพิมพ์เอาไปพาดหัวโทรทัศน์เอามาพูดมาคุยนั่นแหละเราถูก amplify ตอนพี่พูดด้วยความภาคภูมิใจนะ
ภูมิใจสิ เพราะผมก็เห็น เพราะอย่างในส
ข้อความพี่เนี่ยถูก amplify
<laughs>
ในแนวหน้าก็มีในไทยโพสต์ก็มี
มีหมด
ในท็อปนี่ก็มี
ใช่ มาอีกแล้วเฟซบุ๊กอาจารย์เสรีวงษ์มณฑา
ในวิทยุก็มี
<laughs> ฟาดนู่นนี่นั่น
นั่นคือหลักการตอบนั่นคือหลักการแต่ทีนี้พี่คิดว่า
อ่า อืม
หน่วยงานกรมกรองของเราหลายแห่งไม่เคยมีเนื้อหาเหล่านี้ขึ้นมา
ใช่
ถูกไหม
อืม ต้องถูกพูดถึงถึงแม้ว่าจะถูกพูดในทางลบก็ต้องให้เขาพูด
มันต้องให้มีการพูดถึงถ้าจะไปหวังว่าให้คนมาหามาสัมภาษณ์มันไม่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เขาต้องจัดอีเวนต์เนี่ยเพราะอีเวนต์เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งข่าวตอบจำไหมนะ
ใช่ครับแล้วหลายประเด็นเนี่ยก็ถูกเปิดโดยโลกออนไลน์
อ่าฮะ
เยอะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติพอเราทำอีเวนต์ตรงนี้ปั๊บมันคือเมล็ดแห่งข่าว
ครับ
มันก็จะงอกงามขึ้นมาคนนี้ไปถ่ายรูปแล้วก็ลงใน
อืม
YouTube คนนี้ไปทำ Facebook Live หน้างานคนนี้เอามาเขียนเล่าอะไรต่างๆนานาเหมือนพี่ไปคลองมาพี่ก็มาเขียนเล่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะ
ครับ อืม อ่า
แต่เสร็จแล้วพอมันอยู่ตรงในออนไลน์ปั๊บ แชร์ไหม
แชร์
เออกดไลค์ไหม
อ่าไลค์
เขียนคอมเมนต์ไหม
เม้น
สื่อมวลชนคว้ามาไหม
มา
ทั้งหมดเหล่านี้มันต้องทำมันต้องทำ
โอเคแล้วพาดหัวไว้ว่าคนละครึ่งเฟสที่ห้าเนี่ยมาแน่แล้วตามเครื่องหมายปรัชนีหรือว่า question mark กันนะตั้งคำถามว่า
ถ้ามี question mark ก็เพราะมันยังไม่แน่นอนนะครับนั่นตรีคลังเขาก็บอกว่าต้องดูก่อนว่าเขามีเงินเพียงพอไหมใช่ไหมคะเพราะว่าเฟสสี่คนก็บ่น
อ่า ครับ อืม
พันสองน้อยไป
นะไปผมก็บ่นผมก็บ่นอยู่ทุกวันบ่นจนหมดเนี่ย
เออเขาอยากได้พันห้าใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยรัฐบาลก็มีภาระเยอะ
อ่า ครับ
นะ ภาระอันหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากเลย การตรึงราคาน้ำมัน เพราะว่าได้ตรึงมาจนกระทั่งถึงเดือนพฤษภานี้ก็บอกตรึงไม่ไหวแล้ว
ครับ
แต่ถึงตรึงไม่ไหวรัฐบาลก็ไม่ได้ทิ้งเลยนะก็เอาเป็นว่า จากราคาที่ควรจะเป็นเป็นเท่าไหร่เนี่ยประชาชนกับรัฐบาลมาช่วยกันคนละครึ่งก็แล้วกัน
ผมไม่อยากรู้เลยว่าเนี่ยมาตรการใหญ่ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยตกตรงแล้วจะยังไงกันแน่
นี่แหละสมมุตินะว่ามันควรเป็นสามสิบเจ็ดบาทถูกไหม
อืม
ตรึงไว้ที่สามสิบแต่มันขึ้นไปสามสิบเจ็ด ที่แพงไปเจ็ดบาทช่วยกันคนละสามบาทห้าสิบได้ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือถ้ามันขึ้นไปสามสิบเก้าบาทก็ช่วยคนละสี่บาทห้าสิบได้ไหม
อย่างดีเซลเนี่ยถ้าปล่อยลอยตัวนะผมเชื่อเลยว่ากลุ่มรถบรรทุกเนี่ยยังไงแล้วเขาก็ต้องออกมา
เกือบสี่สิบ อ่า
และอย่างผมถามรถบรรทุกแล้วเช็คข่าวไปถามตกลงนายกว่าไงนายกสมาคมนะผู้ประกอบการรถบรรทุกนะโอ้แกสวนเลยบอกว่าถ้าอย่างนี้ต้องเกิดปัญหาแน่ของมันจะแพงแล้วถ้าน้ำมันมันลงปุ๊บเนี่ยของเขาเนี่ยเขาลดได้
พี่ยอมรับว่ามันแพง แต่พี่เข้าใจ
อ่า
คือต๊อบมันมีว่ามันเกิดขึ้นแล้วเราเข้าใจไหมนะความไม่ถูกใจมันอาจจะมีแต่เราเข้าใจ สมมุติว่าราคาน้ำมันมันแพงเพราะเป็นสงครามจะให้รัฐบาลทำอะไรได้มากไปกว่านี้ ใช่ไหม
ครับ
ลดภาษีสัมปทานมิตรให้แล้วใช่ไหม เอาเงินกองทุนมาใช้จนกระทั่งกองทุนติดลบแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วถามว่าเรามีสินค้าอะไรที่เราต้องซื้อจากคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสงครามเนี่ยบ้างไหม
ครับ
ราคาปุ๋ยเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นราคาแป้งสาลีจะเป็นยังไง ราคาน้ำมันจะเป็นยังไง ตอบความไม่พอใจก็ส่วนหนึ่งแต่ความเข้าใจเป็นส่วนหนึ่งพี่ว่านายกมีวรรคทองนะ ขอเพียงความเข้าใจ
นี่ ใช่ฮะ เท่าที่ได้ฟังนี่คือวรรคทองของนายกเลย
นี่วรรคทองนะ เออ คือไม่พอใจยังไงเขาขอให้เข้าใจกันแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น